สั่งมาเรียบร้อยแล้ว แท่นชาร์จ อี วี เพิ่งติดตั้งใหม่สดๆร้อนๆยี่ห้อ ไอออน นะ ถามว่าวันนี้รถ อี วี เรามีหรือยัง ก็ยังไม่มี แต่ติดแล้ว บ้านอื่นซื้อ อี วี ก่อนค่อยติด ที่นี่เราติดก่อน เดี๋ยว อี วี ค่อยหา ชาร์จรุ่นไหนได้บ้างก็ไม่รู้ ใช้ได้หรือเปล่าก็ยังไม่ได้ test เพราะฉะนั้นวันนี้ใครมี อี วี อยากขายขับเบื่อแล้ว มาขายได้ที่นี่ สิบเก้าศรีปกรณ์ เช็คราคากันมาเลย มาเลยทุกรุ่น ทุกแบรนด์ ทุกสเปคนะ อย่าปล่อยให้แท่นชาร์จของเราเหงา เพิ่งแกะกล่องติดตั้งเสร็จเมื่อวานนี้สดๆร้อนๆเลยนะ รับซื้อรถ อี วี เช็คราคากันมาได้เลย ให้ราคาสูงแน่นอน แอดไลน์เลยด้านล่าง ไอ ดี ไลน์ แอท หนึ่งเก้า เอส พี เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวันว่าแล้วก็ขอตัวทดสอบ test หน่อย สงสัยจะซื้อผิดหัววะ ทำไมหัวไม่เหมือนวะ หรือจะโดนหลอกวะไม่เข้า ชาร์จไม่เข้า ชาร์จไม่เห็นได้เลย อะไรเนี่ย ขายยาก ใช้รถน้ำมันแล้วกัน